สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กสีน้ำเงินลายใหม่ปี 2025 นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาให้นะฮะเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่า พี่ๆท่านใดนะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับ หรือว่า กำลังมองหารถใหม่ใช้งานสักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave 110 ตัวล้อแม็ก สีน้ำเงินลายใหม่ปี 2025 นะครับ สำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนี่มีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 5 สีนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงินตัวนี้เลยนะครับ สีแดงนะครับ สีขาวน้ำเงินนะครับ สีดำเหลืองนะครับ แล้วก็ สีเทาดำนะครับ ส่วนราคานี้เท่ากันเลยนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ตัวนี้เงินสดนะฮะจ่ายรับรถอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ล้อแม็กตัวท็อปนะฮะ ตัวท็อปนี่มีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ เงินสด 47,900 บาทนะครับ นี่ฮะ ตัวท็อปก็มีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ คันนี้ก็ตรวจเช็คก่อนส่งมอบลูกค้านะฮะก็จะเติมน้ำมันให้ลูกค้า 100 บาทนะครับ เนี่ยสวยงามเลยนะฮะสำหรับ สีน้ำเงินลายใหม่ปี 2025 นะครับ ส่วนเงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะฮะอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ ค่างวดนี่สามารถส่งยาวสุดได้ถึง 48 งวดนะครับ 1,705 บาทนะครับ 48 งวดนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดนะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่ใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับ เติม 1.3 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะฮะ ถังน้ำมันก็ใหญ่นะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะครับ รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะนี่ฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์นี้จะเป็นเกียร์วนนะครับ1-4 นี้อย่าไปข้างหน้าเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ นี่ฮะเครื่องตัวใหม่นี่เงียบมากนะครับ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์ 110 ซีซีนะครับ 1 ลูกสูบ 2 วาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ อัตราประหยัดน้ำมันก็ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กดิสหน้าสตาร์ทมือนะครับ คันนี้ลูกค้าก็ ใส่ตะกร้านะครับ ราคาเงินสดตอนนี้ก็อยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเดือนกรกฎาคมนะครับ ราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนให้ทำพรบให้นะครับ 47,900 บาทนะครับ เงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะฮะอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาทนะครับค่างวด 1,705 บาท 48 งวดนะครับ เงินผ่อนแล้วแต่ลูกค้านะฮะดาวน์มากกว่านี้ก็ได้นะครับ ดาวน์มากส่งน้อยนะครับ ดาวน์น้อยก็จะส่งแพงนะครับ แล้วก็ค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง 48 งวดนะครับค่างวดแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเอานะฮะจะดาวน์มากกว่านี้ส่งสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็มีตั้งแต่ 1 ปี 2 ปี 3 ปี แล้วก็ยาวสุด 4 ปีนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามานะครับ 0921577129 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะฮะก็สอบถามเข้ามานะฮะ0921577129 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะฮะสีน้ำเงินลายใหม่ปี 2025 นะครับ ราคาล่าสุด 47,900 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ที่ลงให้นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่ใช้งานนะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กสีน้ำเงินลายใหม่ปี 2025 นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนที่จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะก็มีให้เลือกอยู่ 5 สีนะครับ แต่ว่าวันนี้แนะนำก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินตัวท็อปเลยนะครับนี่ฮะ สวยงามเลยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะที่กำลังมองหารถใหม่นะฮะ ราคาไม่สูงมากก็แนะนำรุ่นนี้นะ 47,900 รวมจดทะเบียนนะครับ ราคาใหม่นี่ ถูกมากนะฮะทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ เงินสดก็ 47,900 รวมจดทะเบียนนะครับ จ่าย 48,000 นี่มีทอนนะครับ ส่วนเงินผ่อนเครดิตดีก็ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ